สวัสดีครับผมอาจารย์นุเปลวเทียนพยากรณ์หมอดูไพ่ยิปซีครับคลิปนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดวันอังคารซึ่งเป็นดวงชะตาในช่วงของครึ่งปีหลังปีพุทธศักราช 2568 ผมอยากจะให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ได้ชมจนจบคลิปนะครับเพราะว่าในช่วงท้ายคลิปนั้นเราจะมีการทำนายดวงแบบเจาะลึกดวงรายเดือนให้โดยจะเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2568 ว่าแต่ละช่วงเดือนนั้นดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาววันอังคารครับดวงชะตาของท่านในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 โดยจะครอบคลุมระหว่างเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2568 นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันอังคารในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่ Eight of Cups หรือว่าไพ่1ถ้วยสัญลักษณ์รูปถ้วยตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นเป็นเรื่องของความรักแต่ว่าไพ่1ถ้วยนั้นถ้าเป็นความรักก็คือความรักในครอบครัวความรักในญาติสนิทมิตรสหายถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั้นผู้ที่เกิดวันอังคารมีโอกาสที่จะได้ไปร่วมงานบุญงานบวชงานเลี้ยงฉลองสังสรรค์ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับถ้าเป็นเรื่องอาหารการกินบอกได้เลยนะฮะว่าอุดมสมบูรณ์มากๆคือไปที่ไหนนี่นะครับก็เจอแต่อาหารที่อร่อยๆน่าทานทั้งนั้นเลยทีเดียวถ้าคนที่ได้ไพ่ใบนี้ถ้าเป็นเรื่องอาหารการกินไม่มีคำว่าอดจะมีแต่คำว่าอ้วนนั่นเองนะครับผมฉะนั้นท่านใดที่ควบคุมเรื่องของน้ำหนักตัวอยู่นี่ต้องควบคุมให้ดีต้องใจแข็งเพียงพอนั่นเองนะครับไม่เช่นนั้นบอกได้เลยนะฮะว่าน้ำหนักตัวพุ่งพรวดอย่างแน่นอนครับผู้ที่เกิดวันอังคาร ไพ่หนึ่งถ้วยยังตีความหมายได้ว่าหากผู้ที่เกิดวันอังคารวางแผนที่จะปลูกบ้านใหม่วางแผนที่จะซื้อบ้านใหม่ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็คือจะสมหวังแต่อาจจะเป็นบ้านขนาดย่อมนั่นเองตั้งแต่มูลค่า 700,000 ไปจนถึง 1,500,000 บาทอาจจะเป็นคอนโดมิเนียมเป็นบ้านเดี่ยวแต่ว่าเป็นบ้านชั้นเดียวหรือว่าจะเป็นทาวน์เฮาส์ในลักษณะแบบนี้ก็ได้ถ้ามีไพ่ใบนี้ ผู้ที่เกิดวันอังคารครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาดังนั้นในรอบ1ปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้ง2ครั้งก็ยังดีในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงของกลางปีนั่นเองหลายๆท่านนะครับอยากจะตรวจเช็คดวงชะตาอยากจะรู้ว่าดวงชะตาของเราในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์เข้ามานะครับผมมี LINE ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ที่ขึ้นเอาไว้ตรงนี้แอดเข้ามาได้เลยผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ เรามาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปกันบ้างนี่คือไพ่6ถ้วยถ้ามีไพ่6ถ้วยก็หมายความว่าดวงการงานใดๆที่เกี่ยวข้องกับเด็กจะดีนะครับผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นถ้าหากว่าเป็นครูบาอาจารย์ต้องสอนเด็กต้องดูแลเด็กคนที่เป็นพี่เลี้ยงเด็กคนที่ทำเนอร์เซอรี่นะครับในการดูแลเด็กอันนี้จะดีมากๆหรือว่าคนที่ค้าขายสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเด็กเช่นพวกของใช้เด็กนะครับผ้าอ้อมของเด็กเล่นอย่างนี้เป็นต้นพวก gift shop สินค้าที่เกี่ยวข้องกับวัยรุ่นพวกเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าของวัยรุ่นจะดีมากๆจะถูกโฉลกมากๆนั่นเองไพ่6ถ้วยยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดวันอังคารในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั้นมีโอกาสที่จะได้เจอเพื่อนเก่าเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนานมากๆอาจจะเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนประถมมัธยมหรือว่าสมัยเรียนมหาวิทยาลัยคนเรานี่นะครับเมื่อเรียนจบแล้วมีงานทำมีครอบครัวแล้วจะไม่ค่อยได้เจอกันหรอกนะครับเนื่องจากภารกิจการงานเนื่องจากครอบครัวอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าในช่วงของครึ่งปีหลังปีนี้ตัวท่านเองนั้นจะมีโอกาสเจอกันโดยบังเอิญหรือว่าอาจจะมีการเจอกันในเฟซใน LINE เจอกันใน Instagram ในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 7 กันบ้างนี่คือไพ่ The Fool ไพ่ The Fool นั้นก็หมายความว่าผู้ที่เกิดวันอังคารจะมีโอกาสไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนกับครอบครัวไปฉลองสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ไปยังแหล่งธรรมชาติอะไรในลักษณะแบบนี้บางทีบางท่านนั้นมีกระตุ้งกระตังหน่อยอาจจะเดินทางไปท่องเที่ยวยังต่างประเทศแบบนี้ก็ได้ถ้าหากว่ามีไพ่ The Fool จะได้ไปในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั่นเองนะครับคนที่ทำธุรกิจการค้าการขายการงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวจะดีเช่นทำงานอยู่ในบริษัททัวร์บริษัทนำเที่ยวทั้งหลายหรือว่าทำงานใดๆที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการพวกที่พักโรงแรมรีสอร์ทเกสต์เฮาส์โฮมสเตย์พวกร้านอาหารสถานบันเทิงต่างๆคนที่อยู่ในแวดวงบันเทิงแวดวงโฆษณาถ้ามีไพ่ใบนี้ก็จะถูกโฉลกมากๆก็จะดีมากๆนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดวันอังคารครับ แต่มันมีไพ่อยู่3ใบด้วยกันที่ผู้ที่เกิดวันอังคารต้องระมัดระวังเป็นพิเศษถือว่าเป็นไพ่ไม่ดีเป็นไพ่เคราะห์ด้วยไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่2นี่คือไพ่10ดาบแล้วก็ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่3นี่คือไพ่ The Hanged Man หรือว่าไพ่ขนห้อยหัวไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่9นี่คือไพ่9ดาบให้ระวังเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายฉะนั้นผู้ที่เกิดวันอังคารในช่วงของครึ่งปีหลังปีนี้ถ้าท่านใดที่ชอบดื่มชอบเที่ยวมากๆนี่นะครับเวลาพักผ่อนน้อยให้ระวังว่าจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายหลายๆท่านนะครับที่เรื่องอาหารการกินไม่ค่อยได้ควบคุมเนี่ยก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับคนเราทานเยอะจนเกินไปมันก็เป็นภัยได้ด้วยเช่นกันฉะนั้นต้องดูแลตัวเองให้ดีบางทีบางท่านนะครับผมมีไพ่10ดาบนี่ก็อาจจะได้มีโอกาสไปผ่าตัดอะไรประมาณนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าให้ระวังถูกแทงข้างหลังถูกหักหลังก็ได้นะครับ ส่วนไพ่ The Hangman หรือว่าไพ่คนห้อยหัว คือโรคที่รักษาได้ยากพวกความดันเบาหวาน หรือว่าโรคมะเร็งอย่างนี้เป็นต้น โรคที่อยู่ในช่องท้อง เป็นแผลในกระเพาะอาหารลำไส้อักเสบ คุณผู้หญิงก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกมดลูกไม่ค่อยดี ปวดท้องเวลามีประจำเดือนต้องไปผ่าตัด หรือว่าท่านใดที่ตั้งท้องตั้งครรภ์นี่นะครับถ้ามีไพ่ใบนี้ก็ต้องดูแลให้ดี เพราะว่าอาจจะเป็นโรคแท้งคุกคาม มีโอกาสที่จะหลุดมีโอกาสที่จะแท้งได้ อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 9 ก็คือไพ่9ดาบ ถ้ามีไพ่ใบนี้ให้ระวังเรื่องของสุขภาพด้วยเช่นกัน อีกอย่างหนึ่งก็คือให้ระวังเรื่องของความรักมีปัญหา หรือไม่ก็คือว่าให้ระวังเกี่ยวกับการถูกให้ออกจากงาน การถูกเลิกจ้างตกงานว่างงาน อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นตัวท่านเองต้องวางแผนไว้ให้ดีนั่นเองนะครับ ไม่ควรที่จะมีแผนเดียวในชีวิต จะต้องมีแผน 2 แผน 3 รองรับไว้ กรณีที่เราตกงานจะทำอย่างไร ต้องมีการวางแผนต้องคิดไว้นั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารครับ แต่ว่าผู้ที่เกิดวันอังคารครับสำหรับไพ่10ดาบเนี่ยบางทีบางท่านนั้นอาจจะไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงาม ไปผ่าตัดนู่นผ่าตัดนี่ก็จะเข้าข่ายในไพ่ใบนี้ด้วยเช่นกัน ก็จะถือว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ไปด้วยในตัวนั่นเองนะครับ เมื่อมีไพ่เคราะห์แล้วผมก็อยากจะให้ผู้ที่เกิดวันอังคารนั้น ได้มีโอกาสทำบุญสะเดาะเคราะห์ก็คือทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่าน ท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชน ควรที่จะหมั่นทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทาน หมั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ แผ่บุญแผ่กุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวร ให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเรา ภัยร้ายๆเรื่องร้ายๆจะได้เบาบางจางลงได้ หรืออาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นกับผู้ที่เกิดวันอังคารเลยก็ได้นั่นเองนะครับจริงๆแล้วคนที่มีไพ่เคราะห์นั้น ถ้าเราจะมองในด้านดีด้านบวกก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าเจ้ากรรมนายเวรเขาได้เปิดให้เราได้เห็นไพ่เคราะห์แบบนี้ก็หมายความว่าเจ้ากรรมนายเวรของท่านนั้น เขาไม่ได้อาฆาตมาตร้ายถึงเอาเป็นเอาตายในลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเราทำบุญให้เขา เขาก็พร้อมที่จะรับนั่นเอง แต่เจ้ากรรมนายเวรที่เขาอาฆาตมาตร้ายมากๆนี่นะครับ เขาจะไม่ให้เห็นหรอกนะครับไพ่ที่ไม่ดี เขาจะให้เห็นแต่ไพ่ดีๆ เวลาที่เราดวงตกเราจะไม่รู้แต่เขารู้ถึงเวลานั้นนี่นะครับ เขาอาจจะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุฉับพลันก็ได้ หรืออาจจะเส้นเลือดในสมองแตกฉับพลันขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ก็ได้ ฉะนั้นเมื่อตัวท่านเองมีไพ่เคราะห์แบบนี้ ผมก็อยากจะให้ตัวท่านเองนั้นได้ไปทำบุญตามที่ผมแนะนำนั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารครับ คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดวันอังคารกันบ้างว่า ดวงการเงินของท่านในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั้น จะเป็นอย่างไรบ้างครับ ตัวท่านเองมีไพ่7เหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่ 8 ไพ่7เหรียญก็หมายความว่าการเงินการทองของท่านนั้น จะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ บางทีบางท่านนั้นอาจจะได้มีการเอาเงินไปลงทุนทำธุรกิจการค้าการขาย โดยอาจจะเริ่มต้นจากธุรกิจเล็กๆก่อน ส่วนคนที่ลงทุนไปแล้วมีธุรกิจอยู่แล้ว ก็อาจจะมีการขยับขยายให้โตขึ้นให้กว้างขึ้นในลักษณะแบบนี้ ตัวท่านเองมีไพ่ใบนี้บอกได้เลยนะครับว่าการเงินการทองการค้าการขายการลงทุนของท่านนั้น มีโอกาสที่จะได้ผลกำไร มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนั่นเอง เพียงแต่ว่าตัวท่านเองนั้นต้องขยันมุ่งมั่นอดทนนั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารครับ นอกจากนั้นตัวท่านเองยังมีไพ่9เหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่ 6 นี่คือไพ่โชคลาภทางการเงินเพราะว่าไพ่9เหรียญนั้นถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่มากๆคนค้าคนขายก็มีโอกาสที่จะได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาคนที่มีโชคมีลาภในการค้าการขายเนี่ยแม้ว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีคนอื่นเขาไม่ดีแต่สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นมันกลับจะดีซะงั้นนะครับผมมันมีความเป็นไปได้ทั้งนั้นเลยนะครับเราสังเกตดูไหมว่าในตลาดนี่นะฮะแม่ค้าบางเจ้านั้นขายดีมากๆแต่ว่าแม่ค้าบางเจ้านั้นขายไม่ดีเลยมันก็จะเข้าข่ายในลักษณะแบบนี้ด้วยเช่นกันตัวท่านเองนั้นจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาแน่นอนนะครับผู้ที่เกิดวันอังคารคนที่ได้ไพ่9เหรียญบางคนมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดฝันและอีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่9เหรียญเนี่ยมันยังตีความหมายได้ว่าหากผู้ที่เกิดวันอังคารวางแผนที่จะซื้อบ้านวางแผนที่จะปลูกบ้านใหม่หรือว่าวางแผนที่จะซื้อรถออกรถใหม่เปลี่ยนรถใหม่ในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 จะสมหวังบางทีบางท่านนั้นไปขอสินเชื่อก็จะได้รับการอนุมัตินั่นเองนะครับได้รถใหม่ป้ายแดงได้บ้านหลังใหม่อย่างแน่นอนผู้ที่เกิดวันอังคารครับ แต่เมื่อการเงินการค้าการขายของผู้ที่เกิดวันอังคารในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั้นค่อนข้างดีมากๆแต่ว่าตัวท่านเองนั้นก็จะต้องไม่ประมาทต้องระมัดระวังเพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่สี่เหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่4ไพ่ใบนี้คือต้องประหยัดมัธยัสถ์ต้องรู้จักวางแผนบริหารจัดการด้านการเงินนั่นเองนะครับสิ่งใดที่ยังไม่ควรซื้อสิ่งใดที่ยังไม่จำเป็นในช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งไปซื้ออะไรในลักษณะแบบนี้ถ้าเป็นการลงทุนคือลงทุนได้นะครับคนที่ได้ไพ่สี่เหรียญเนี่ยเพียงแต่ว่าตัวเราเองนั้นต้องศึกษาข้อมูลให้ดีนั่นเองนะครับแล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารและที่สำคัญก็คือว่าไม่ควรที่จะคิดอะไรที่มันดีเลิศเลอจนเกินไปนั่นเองนะครับต้องนึกถึงสภาพความเป็นจริงต้องนึกถึงจุดที่ดีแล้วก็จุดไม่ดีไว้ด้วยนั่นเองเพื่อป้องกันนั่นเองนะครับอีกกรณีหนึ่งถ้าหากว่ามีไพ่สี่เหรียญเนี่ยมีเงินมีทรัพย์คนที่ปล่อยเงินกู้อะไรพวกนี้ต้องระมัดระวังหรือถ้ามีญาติพี่น้องคนสนิทคนใกล้ตัวมาหยิบยืมก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าถ้ามีไพ่สี่เหรียญเนี่ยคือบางทีให้ยืมไปแล้วเนี่ยจะได้คืนยากหรือว่าไม่ได้คืนเลยฉะนั้นตัวท่านเองต้องคิดพิจารณาให้ดีนั่นเองนะครับ คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดวันอังคารกันบ้างว่าดวงความรักของท่านในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่2ถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่5ไพ่2ถ้วยนั้นถือว่าเป็นไพ่1ใน3ของไพ่ความรักที่ดีคนที่เป็นโสดจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่นะครับหรือว่าบางทีคู่หรือว่าแฟนท่านนั้นอาจจะเป็นคนใกล้ตัวก็ได้นะทำงานร่วมกันมาหลายปีแล้วนะครับแต่ว่าก็เป็นเพื่อนกันนะฮะแต่ว่าในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 นั้นอาจจะมีการพูดคุยกันแล้วคลิกคุยกันแล้วเกิดความชอบพอมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์กลายเป็นคนรักคู่รักได้นั่นเองนะครับหรือว่าน้องๆนักเรียนนักศึกษาก็อาจจะหมายถึงว่าคนรักคู่รักของน้องๆนั้นอาจจะเป็นคนที่เรียนอยู่ในชั้นเดียวกันมีโอกาสที่จะพัฒนากลายเป็นคนรักในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับอีกกรณีหนึ่งสำหรับไพ่2ถ้วยก็หมายถึงว่า หมายถึงเพื่อนกัลยาณมิตร ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นจะได้เจอเพื่อนที่ดี เพื่อนที่คุยปรึกษากันได้ทุกเรื่องด้วยความสบายใจในลักษณะแบบนี้ เพื่อนที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ก็หมายถึงว่าเมื่อเพื่อนคนใดคนหนึ่งนั้นประสบกับปัญหา เพื่อนอีกคนหนึ่งนั้นก็จะยื่นมือเข้าไปช่วยเต็มกำลังความสามารถที่เพื่อนคนหนึ่งนั้นจะช่วยได้ แต่ในกรณีที่เพื่อนคนหนึ่งนั้นประสบความสำเร็จ เราก็จะร่วมยินดีด้วย โดยที่ไม่อิจฉาริษยานั่นเองนะครับ นี่คือเพื่อนที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนะครับ ผมนี่คือไพ่6ถ้วย ไพ่6ถ้วยนั้นถ้าเป็นคุณผู้ชายที่เกิดวันอังคารก็หมายความว่า คนรักคู่รักของท่านที่จะเข้ามานั้น จะเป็นคนอายุน้อยกว่า เด็กกว่าท่านค่อนข้างเยอะ อายุต่างกันเยอะ 5 ปี 8 ปี 10 ปี หรือว่าห่างกันเป็นรอบในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ เขาเรียกว่าดวงกินเด็ก ดวงได้เมียเด็กนั่นเองนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นคุณผู้หญิงที่เกิดวันอังคาร ถ้าเป็นไพ่6เหรียญนั้น 80% ของคุณผู้หญิงที่หยิบได้ไพ่ใบนี้ จะได้คนรักคู่รักที่เป็นผู้ใหญ่กว่า อายุต่างกับเราค่อนข้างเยอะ 5 ปี 7 ปี 10 ปีขึ้นไป ส่วนอีก 20% ก็หมายความว่าจะได้คนรักคู่รักที่อายุน้อยกว่ามากอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ จะไม่ค่อยเหมือนกันนะฮะสำหรับผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายครับ คราวนี้ตัวท่านเองมีไพ่ใบนี้ไพ่ The Fool The Fool ก็หมายความว่าเจ้าชู้มีเสน่ห์นั่นเอง ผู้ที่เกิดวันอังคารนั้น ตัวท่านเองนั้นจะมีแรงดึงดูดใจให้เพศตรงข้ามเข้ามาหามารักมาชอบนะครับถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นเป็นโสดก็ไม่เป็นอะไร แต่ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นมีครอบครัวมีคนรักอยู่แล้ว ระวังไว้ด้วยนะครับว่าจะเกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งรุนแรง มีโอกาสที่จะเลิกรากันด้วย เพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ไม่ดีถึง3ใบด้วยกัน ก็คือไพ่10ดาบไพ่ The Hangman แล้วก็ไพ่9ดาบนั่นเองไพ่3ใบเนี่ยเป็นไพ่เคราะห์ถ้าเป็นเรื่องของความรักก็ไม่ดีด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับส่วนไพ่ Eight of Cups หรือว่าไพ่1ถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่1ก็ตามที่ผมได้พูดไปตั้งแต่ต้นคลิปว่าเป็นความรักของญาติมิตร เป็นความรักของครอบครัว มีโอกาสที่จะได้ไปท่องเที่ยวไปสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้จัดงานรื่นเริงสังสรรค์งานพบญาติในลักษณะแบบนี้ก็ได้ ถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้นั่นเองนะครับ คราวนี้ที่เราจะไปทำนายดวงแบบเจาะลึกดวงรายเดือนกันบ้างว่า ในแต่ละช่วงเดือนนั้นดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรกันบ้าง โดยจะเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ไปจนถึงเดือนธันวาคมนั่นเองนะครับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่8นี่คือไพ่7เหรียญหมายถึงในช่วงของเดือนกรกฎาคม เดือนสิงหาคม ในช่วง2เดือนนี้ถ้าหากว่ามีไพ่7เหรียญก็หมายความว่าการเงินการทองของท่านนั้นจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น ตัวท่านเองจะมีโชคมีลาภมีเงินเข้ามา มันจะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนกรกฎาคม เดือนสิงหาคม ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นจะได้บ้าน จะได้รถก็จะได้ในช่วงของเดือนกรกฎาคมสิงหาคมนั่นเองนะครับ หรือบางท่านนั้นจะได้มีโอกาสลงทุนทำธุรกิจการค้าการขาย ก็จะได้เริ่มต้นในช่วงของเดือนกรกฎาคมสิงหาคมนั่นเองครับ แต่พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนกันยาตุลาไม่ค่อยดีนะครับนี่คือไพ่เก้าดาบนั่นเองไพ่เก้าดาบให้ระวังเครียดวิตกกังวลมีปัญหาหรือว่ามีโอกาสที่จะตกงานว่างงานถูกเปลี่ยนงานในลักษณะแบบนี้หรือถ้าจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพมีเคราะห์ภัยมันจะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนกันยาแล้วก็ตุลาคมนั่นเองฉะนั้นต้องระมัดระวังในช่วงนี้ด้วยนะครับถ้าเป็นเรื่องการงานก็อย่างที่ผมบอกไปว่าต้องมีการวางแผน2แผน3ไว้ด้วยนั่นเองถ้าเราเกิดตกงานขึ้นมาจะทำอย่างไรอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ มาที่ไพ่ใบสุดท้ายก็คือเดือนพฤศจิกายนธันวาคมนั่นเองมีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีโอกาสได้เจอเพื่อนเก่าอาจจะได้พบกันในงานรื่นเริงสังสรรค์หรือว่างานคืนสู่เหย้าซึ่งเขานิยมจัดกันในช่วงของปลายปีฤดูหนาวอย่างนี้จะมีโอกาสได้เจอกันนั่นเองนะครับแล้วก็ไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นจะได้พบกับคนรักที่อายุน้อยกว่าอายุต่างกันนี่นะครับมันจะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนพฤศจิกาธันวาคมนั่นเองนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันอังคารซึ่งเป็นดวงชะตาในช่วงของครึ่งปีหลังปี 2568 โดยจะครอบคลุมระหว่างเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2568 นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดวันอังคารทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ